กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เดินหน้าจัดโครงการ Digi Camp ค่ายเยาวชนไทยรู้เท่าทันสื่อปีที่ สอง เชิญเยาวชนไทยทั่วประเทศผลิตคลิปวิดีโอสั้น สามถึงห้า นาที ภายใต้หัวข้อ Digi Camp ค่ายเยาวชนไทยรู้เท่าทันสื่อ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ แปด พฤศจิกายน ชิงเงินรางวัลมูลค่ารวม สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาท
ตอนนี้สื่อค่ะก็มีหลากหลายมาก แล้วก็ การที่เรามีโครงการนี้ก็จะได้สอนด้วยค่ะว่าสื่อแบบไหนที่มันปลอดภัย แล้วก็สื่อแบบไหนที่มันสร้างสรรค์หรือไม่ นอกจากตัวน้องๆเองเนี่ยที่จะได้รับความรู้แล้วเนี่ยยังสามารถเอาไปถ่ายทอดให้ครอบครัวหรือว่าเพื่อนๆที่ไม่ได้เข้าร่วมเนี่ยได้ทราบได้ทั่วกันด้วยค่ะ ก็เชิญชวนน้องๆนะคะระดับชั้นมัธยมค่ะ อายุไม่เกิน สิบแปด ปีนะคะ มารวมกลุ่มกันนะคะ แล้วก็มาสมัครนะคะ แล้วก็เริ่มตั้งแต่วันนี้ค่ะ เปิดรับสมัครจนถึงวันที่ แปด พฤศจิกายนค่ะ
การจัดโครงการประกวดสื่อสร้างสรรค์ Digi Camp ค่ายเยาวชนไทยรู้เท่าทันสื่อ ส่งเสริมการใช้สื่อเป็นช่องทางการศึกษาที่สำคัญ ซึ่งเป็นกระบวนการสร้างสรรค์สังคม